ทีนี้ค่ะเรามาติดตามอันนี้สักคิดหนึ่งค่ะจากที่ได้เกิดเหตุ
ไฟไหม้
เพลิงไหม้ฟาร์มไก่
ครับ
นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะท่านก็ได้มีการลงพื้นที่ค่ะไปตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจฟาร์มไก่นะคะที่ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้เสียหายไปว่า 400,000 บาทเลยค่ะพร้อมกับแรงให้ความช่วยเหลือตามระเบียบทางราชการแล้วก็ได้กำหนดแนวทางในการป้องกันการเกิดเพลิงไหม้ในอนาคตกันค่ะ โดยตามที่ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ฟาร์มไก่สนองฟาร์มค่ะที่บ้านห้วยทุ่นหมู่ที่ 9 ตำบลป่าร้อนอำเภอการดิษจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็ได้รับความเสียหายและเพียงเบาเกลี้ยงลูกไก่ตายต้อง 6,000 ตัวนุแล้วก็อุปกรณ์โรงเรือนเลี้ยงไก่มูลค่าความเสียหายเบื้องต้นนี้ประมาณ 400,000 บาทค่ะก็มีการคาดว่าสาเหตุเนี่ยเกิดมาจากไฟฟ้าลัดวงจรแต่ว่าก็ยังโชคดีนิดนึงค่ะที่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะเหตุการณ์นี้ก็เกิดแรกวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมาค่ะล่าสุดนี้ค่ะนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีใช้ค่ะ
แต่ว่านี่เอง ครับแกไปพร้อมด้วยหัวหน้าจำนงสวัสดิ์วงศ์นะครับนายหัวหน้าสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายเดชาจิตพิรมปศุสัตว์จังหวัดนะครับผู้จัดการธกสกับนั่นผู้ใหญ่บ้านลงไปเยี่ยมให้กำลังใจนายสนองเลี่ยมกองแรงหน้าบ้านเลขที่142/1บ้านไว้ทุ่นหมู่เก้าป่าร้อนการดิษนะครับผู้ว่าก็ได้สั่งการให้ปศุสัตว์จังหวัดนายและก็อำเภอนะครับอบตหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งให้การช่วยเหลือตามระเบียบราชการและให้แนวทางนะครับในการป้องกันเกิดเพลิงไหม้โรงเรือนต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะ
โอ้ก็ลูกไก่นี่ประมาณ 6,000 ตัว
6,000 ตัว
ตรงใต้ไปนะครับแล้วก็ที่เลือกก็ยังมีนะ
ก็เดี๋ยวก็จะมีการเยียวยากันต่อไปและเพียงบอกเกลี้ยง
ครับตามเดทของราชการนะครับ
นะคะ